ป้าคือปุยลุยขึ้นเลยเฮ้ยชั่วมือนี่ ปากกระแดงโอ้ บักลาบเอียบ่น่ะเช็ดปากให้ลูกเลยนะ เออเพิ่นกินอย่างกินนุ่มบ่ เออพี่น้องไอ้ลูกเพิ่นพวกเนี่ย เป็นแต่สร้างแห้ง เป็นยังไงยาลุงที่บอกตอนนั้นกระทิงดีบ่ยาน่ะ
ดีโดย
ดีบ่
โดย
แก้ไอหั่นไหน
โดยโดย
เศร้าย้อนตอนนั้นบ่
โดย
แม่นบ่งาม
โดย
กินน้ำต้มนั่นเศร้าเลยบ่นาง
โดย
หายขาด
โดย
สับปิดทิมบ่ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิมชาแนลคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็แวะเวียนมาทาง บ้านสามห้าพี่น้องเนาะมาหาน้อง งามพี่ไรพี่น้องเอ้ยจังไดก็มาเยี่ยมมายามทางน้องกระทิง อ่ามาอัปเดตเบิ่งอาการเพิ่นพี่น้องว่าตั้งแต่เพิ่นลงไปสวรรค์ตอนนั้นกลับขึ้นมา หน้าตาเพิ่นเป็นจังไดเปลี่ยนไปหลายบ่เนาะพี่น้องเนาะป๊าดเด้อเห็นทั้งช่องบ่จันเมื่อวานนี่ จำบ่ได้ลุงก็ได้โอ้ยก็นึกว่าบ่แม่นน้องงามพี่น้องเนาะ ไปไปไปพี่น้องไป ไปโอบไปล้มไปเว้าไปจานเพิ่นก่อนจักเล็กจักหน่อยพี่น้องเนาะได้ขึ้นมาเลยก็มาเยี่ยมมายาม คนหูจักหักแพงกันกับน้องกระทิงน้องงามก็ได้น้อง อ่าโชคดี อ้าโธ่ พุ่นพี่น้องเอ้ย ลงมาเลย รอทั้งผัวทั้งงามเมียก็งามผัวก็รอบาทที่นี่ อ่า จำชอบบ่ได้ เกลือใกล้บ่น้อง ใส่สิเอาเข้าคอกพุ่นบ่ เออ อันนี้ไก่ทั้งทั้งบ่จันเอามาให้บ่พี่น้องพุ่นตอดกินอยู่เซลอยู่ เอ้าสบายดีพี่น้องนี่ล่ะโอ
สบายดี้
ยสบายดีสบายดีพี่น้องเนาะป้าคือปุยลุยขึ้นเลยเฮ้ยชั่วมือนี่ ปากกระแดงโอ้ บักลาบเอียบ่น่ะเช็ดปากให้ลูกเลยนะ
โดย
เออเพิ่นกินอย่างกินนุ่มบ่ เออพี่น้องไอ้ลูกเพิ่นพวกเนี่ย เป็นแต่สร้างแห้ง เป็นยังไงยาลุงที่บอกตอนนั้นกระทิงดีบ่ยาน่ะ
ดีโดย
ดีบ่
โดย
แก้ไอหั่นไหน
โดยโดย
เศร้าย้อนตอนนั้นบ่
โดย
แม่นบ่งาม
โดย
กินน้ำต้มนั่นเศร้าเลยบ่นาง
โดย
หายขาด
โดย
สับปิดทิมบ่
โดย
แม่นแท้บ่ทิ้งบ่ดีบ่เนี่ยน่ะ
แม่น
ฮะ
อีหลี
หายน้ำลุงไอ้ที่ลุงมาบอกว่าให้ต้ม น้ำมันหากไม้กินน่ะนะวะ
โดย
ตะกี้ตัวไอมาตลอดเลยเนาะ
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงขออนุญาตแนะนั่งละ
อืม
อ่าติดไหม ตัวกินเธอแรกตัวรู้สึกรู้สึกเป็นแบบไหนอันรสชาติมันน่ะ
รู้สึกดี
รู้สึกดี
โดย
กระทิงบ่เป็นยานั่นเบิดแล้วบ่ ต้มเทื่อลายบ่นางเทื่อลายบ่แต่เทื่อต้มนะ
หลาย
ลายเนาะ
โดย
เอาแบบเข้มข้นนะบ่ทิ้งตัวต้มมาแต่เทื่อ
โดย
กินเลยรู้สึกว่าดีขึ้นเลย
โดย <laughs> ก็ว่าดีสุดเลยเขาว่า
ดีสุดเลย
โดย
ป้าบัดสิรอดบัดรอด ตายย้อนหมออีเดาคือลุงพี่น้องเอ้ย นี่นี่คือบริเวณอย่างนั้นแหละอันนี้นี่บริเวณว่าอันนี้เนี่ยประสบการณ์ตัวเองประสบการณ์ลุงเอง ตอนกี้ลุงไปอ่าอยู่เมืองไทย กลับมาได้กักโควิดกักโควิดแล้วบัดนี้ อ่าลุงเป็นไอเป็นไอคือน้องงามนี่แหละเป็นไอแห้ง
<laughs>
ซื้อยาก็ซื้อบ่ได้เพราะว่าเพิ่นกักตัวเด้ อยู่ในเรือนในหยังบัดนี้
โดย
ลุงก็ได้ยินแต่พ่อแต่แม่เพิ่นว่าว่าเอาหากอันนี้มาต้ม กินน่ะดีกินแล้วมันดีอีหลีทิ้งไอ้ลุงน่ะกินดีดีแต่ลุงก็มาบอกต่อบอกน้องน้ำน้อง งามนี่บ่คิดว่าบ่ได้คิดว่ามันสิดีครับนะ เบิ่งตี้พี่น้องน้ำยาหักไม้ชั่วโมงยังกินอยู่บ่นั่งล่ะ
บ่
บ่ได้กินแล้ว
โดย
กินจักหม้อจักหม้อจักหม้อคิดว่าต้มจักเทื่อทิ้ง
ลายครับ
ตัวใส่น้ำผึ้งน้ำบ่ที่ไอ้บ่
เออน้ำผึ้ง
ใส่น้ำผึ้งนี่ก็ใส่อันนี้
โดย โดย
ซัมปิดทิม
โดย น้ำผึ้งก็แค่บ้านเฮาบ้านอยู่ลุ่มๆนี่ฮะเฮาให้เขาสาวพันเนื้อจอกหนึงเฮาซื้อ
โดยจอกหนึ่งเช้าพัน
โดย
มาใส่น้ำมันนี่บ่
โดย
กินจักแก้วงามมันจะตัวกินจักแก้วตัวจึงรู้สึกว่ามันมันเศร้าไอ
ได้สองสามแก้ว
สองสามแก้ว
โดย
หู้ผลเลยแม่นบ่
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย บอกต่อแล้วพี่น้อง อ่ะหญ้าอย่างนั้นอยู่พี่ทิ้งเพิ่นเอิ้นหญ้าหยังก่อนอยู่พี่
รย่อย
จากเออ
มานามางามบ้านตัวเอิ้นหญ้าหยังก่อน
รย่อย
อ่ะย้อย
รย่อย
อันเวลาเฮาต้องเนี่ยมันยุบมันว่ามีหนามน้ำเนาะนางเนาะ
โดย
ตัวคุดแต่ละเทื่อนี่ประมาณส่ำใดทิ้งตัวเอาประมาณฮอดบ่โล
ลายบ่ฮอดโล ต้มเทื่อหนึงก็ไปขุดอีก
ต้มถึงนี่ไปคุดอีก
อยากต้มโดยอยากต้ม
บ่ได้คิดว่ามันสิดีว่าตอนแรกลุงบอกนี่คิดว่ามันสิดีบ่
โดย <laughs> บ่แล้ว
บ่ได้คิดว่าสิดีเลย
โดย
ฮ่าเห็นว่ามองข้ามโอ้เจ้า อ่า อันนี้ไก่ตอนนั้นเอามาเนี่ยมันตายบ่
โดย
เป็นผักนะ
มันเป็นภาคว่าไงหากินเนาะ ภาคกินพี่น้องคือว่าอ่า อันนี้กิน
บ้านนี้ก็ตายไก่
ตายแล้วคือกัน
โดย
อ่านอกจากคือว่าให้เบ้านี่แหละ คันเจ้ามาเนี่ยเจ้าต้องขังก่อนคันช่วงไหนมันติดหาเขาต้องขังไว้ขังไว้แบบนี้ ขังไว้เพราะว่าเขาบ่อยากให้มันนั่นว่า ไปกินน้ำอื่นเนี่ยคันมันไปกินน้ำอื่นมันกินน้ำอื่นมันมันเชื่อหาน้ำเขาก็ต้องน้ำเอาน้ำดีๆให้มันกินแน่น้ำแบบว่าน้ำเขาต้มเลยจะให้กิน
โดย โดย
อ่าฉันก็เอาใส่เครื่องกระห้ออันขมๆเครื่องขมๆบ้านตัวเอิ้นเครื่องอย่างก็งาม
คุ้มๆคน
เครื่องกี่ห่อบ่เครื่องกระห้อเนี่ยมาใส่น้ำเนี่ยให้มันกิน มันก็อ่ารักษา
แต่ตลอด
บ บริเพชรบริเพชรเพิ่นเอิ้นบริเพชร ป้า โตบ่ได้คิดเลยพี่น้องเอ้ยว่ามาบัดนี้นี่สำลาลาพี่น้องผัวก็รอเมียก็งามบัดที่นี่
<laughs>
เฮือนซานบ้านซองสมบูรณ์แบบเลยเออไก่กับทั้งผู้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งบ่จันพี่น้องเพิ่นซื้อมาให้สองชุดนี่แหละอ่าชุดก้อนนั้นว่าเสียชีวิตไปสี่โตหรือว่าตายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้นี่หาแต่เฮ็ดใหม่บ่น้อง
โดย
อืม
เช้า
หาแต่เฮ็ดแล้วมื้อนี้บ่หรือว่าจังได
มื้อนี้
เฮ็ดแล้วมื้อนี้เลย
โดย
โอ้คักแน่ทันใจรวดเร็วทันใจอืมซุมื้อนี่เฮ็ดเฮ็ดหยังน้องหล่าเฮ็ดหยังซุมื้อนี่เจ้าน่ะ
ข้อยอยู่เรือนเอาลูก
อยู่เฮือนทิ้งนี่ทิ้ง
งาน
เฮ็ดงานจีนบ่
โดย
เฮ็ดงานจีนนี่ไปเฮ็ดหยังน้องไปเฮ็ดหยัง
เสียหญ้า
เสียหญ้า
ทางป่า
เสียหญ้าทางป่า
ก็ทางใต้แหละนะ
อืม โดยโดยโดย ขอกลับมาถามมันทางอันเมรุออนอีกก่อนเถอะนึงตอนแรกๆนี่เคยคิดบ่ว่าเจ้าของสีเศร้าไอ
บ่เคย
บ่เคยเจอยาดีลุงเข้าไปมิดชะม้อยบัดนี้
โดย <laughs>
<laughs> บอกแล้วเอออันนั้นกับเว้ามั่วไปสิได้พี่น้องพี่น้องเอาประสบการณ์ตัวเองมามามาบอกน้องเพิ่นซื่อได้ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่ามันสิดีสิเศร้าปานนี้เนาะทิ้งเนาะกินเข้าไปประมาณ สามสี่ แก้วที่งาม
โดย
ใส่น้ำผึ้งหน่อยนึง
โดย
อ่าสวงวะสวงวะเลยบัดนี้เออได้ยังได้กินข้าวบ่นี่
กินแห้งมื้อนี้
ซีนแห้งอ๋อบ่จันเพิ่นซื้อมาแต่เมื่อวาน
โดย
โดยโดยอันนี้กินข้าวเลยบ่นาง
กินแล้ว
โชคดีนี่ได้
โดย
โชคดีป่ะโชคดีน้องโชคดีพี่น้อง
<laughs>
ไอ้พุ่นน่ะอ่าเตอบ่ได้ไอบ่ได้เมื่อยได้หยังเลยเนาะ
บ่
บ่ได้เมื่อยสมบูรณ์แบบตอนนี้
โดย
เออจักหน่อยก็แต่อย่าลืมเรื่องมีน้องห้ามเด็ดขาดมีบัดนี้เคราะห์บัดนี้นะ
โดย
<laughs> มีผู้เดียวนี่มีผู้เดียวนี่ก็พอละผู้เดียวนี่ก็อันนี้คุ้มเอาคุ้มกำเนิดเอาน้องละเพราะว่ามันมันมันต่อสุขภาพเฮามันมันถ้าเฮาแม่นอยู่ตอนนี้เฮาแข็งแรงอยู่เวลาคลอดออกมาผู้เวลาคลอดออกมามันแพ้เด้มันมัน
โดย
เพิ่นเพิ่น
กินตาม
แม่นแม่นคือว่าอ่าเพิ่นคลอดเลือดมันตกเลือดมันเสียเลือดไปเลยแล้วก็อันนี้นี่ถือว่าถือว่าอันนี้ยังโชคดีเด้ยังคืนมาเป็นคนได้เท่าชั่วมือนี่เนาะแล้วก็มาวันนี้งามขึ้นกว่าเก่าอีกวันนี้ทิ้งได้เมียใหม่แล้วทิ้งนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยฮะโดยฮะว่าจังไดเนาะโดยสบายดีเด้อทั้งบุญพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮ่าพุ่นน่ะเห็ดตะปุตะปิอยู่พุ่นน้อยๆนี่ก็กินเก่งมั้งอะน้องล่ะ
เก่ง
กินเก่งอยู่
โดย
โอ้โดยโดยโดยกินเก่งเอาทิ้งไปเฮ็ดงานจีนช่วงเพิ่นให้วันเท่าไหร่น้องล่ะ
แปด สิบพัน
แปดสิบพัน
โดย
มื้อละแปดสิบ
โดย
สิบมื้อแปดแสน ไล่ไปซุมื้ออยู่บ่
ในสี่มื้อไป
สี่มื้อไป
ฝนตกแล้วก็พัก
ฝนตกแล้วพัก
ไปมือพักมือไปแล้ว
มื้อพักมื้อไป
โดย
อ๋อเพราะชวนลายนี่ก็อ่าคนแถวนี้ได้ชวนไปลายไปเฮ็ดงานจีนเนาะ
โดยลาย
ไปเฮ็ดงานจีนแต่ว่าเจ้าบ่ได้ไปอยู่เฮือนเนาะนางเนาะ
โดย
เอาลูก
โดย
เลี้ยงง่ายขึ้นบ่ซุมื้อเลี้ยงง่ายขึ้นบ่
ง่ายอยู่
เลี้ยงบ่ได้ให้ปานใดบ่
โดย
ยามมื้อคืนให้อยู่บ่ทิ้ง
บ่
บ่ให้แล้ว อ่าเพราะว่าได้กินอิ่มเลยเด้ กินอิ่มอยู่ดีแหละก็บ่ให้แล้วบัดนี้มีแต่สิ อ้วนเอาอ้วนเอาแล้วเพิ่นน่ะพุ่นน่ะว้าทำปากปุบปับปุบปับอยู่พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้หยุดแม่นบ่
โดย
อืม โดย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 หมายความว่าตัวอ้วนขึ้นเลยน้องงามเนาะ อ้วนขึ้นบ่นะ อ้วนขึ้นกว่าเก่าบ่ทิ้ง
อ้วน
เนี่ย
น้องน้องงามนี่อ้วนขึ้นกว่าเก่าบ่เจ้าบ่ตุ้ยขึ้นเนาะ
โดย
ตุ้ยขึ้น
ค่อยขึ้นเอ้ยตุ้ยแล้ว
กินหลายขึ้นอยู่บ่
หลาย
กินหลาย
ขึ้นกว่าเฮาอีก
โดย
กินหลายกว่าโตอีกเอ
โดย
อิ่มบ่อิ่มอิ่มบ่อิ่มไปกิน
อ อิ่ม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 เออลืมเลยมื้อนี้เนี่ยลืมชื่อไข่ลูกมาให้เพิ่นอีก เมืองเชโปนนั่น โอ้มีขายเด้อเหยอยู่เมืองเชโปนมีขาย โดยชายแดนนี่ก็มีบ่ชายแดนนี่
จักแล้วบ่เคยไป
บ้านดงบ้านดงบ้านแดนสวรรค์นี่ก็บ่รู้ว่ามีหรือบ่มีแต่ก็มีที่สิซื้อมาฝาก
โดยมันดงมีมันดง
บ้านดงก็บ่มี
บ่มีบ่
เบิด
อ๋อ
ให้ปลาบ่เคยให้จานปัด
ยังได้สุกมี
ยังบ่ได้สุกแต่มีบ่
โดย
อันที่ต้มแล้วบ่มี
มี
โอ้แต่ชายแดนนี่บ่รู้ว่ามีหรือบ่มีพี่น้องแต่ว่า
ทางเวียด
อืม อ่าเกลือเลี้ยงไก่เลี้ยงกาไปน้ำ ชุดก่อนน่ะตายสี่ตัว
โดย
ยังเหลืออยู่
ตายหก
ตายหก
โดย
เหลือสี่
เหลือสี่
อ๋อ โดยโดยโดยบ่ธรรมดา
สี่หก สิบ
โดยเฮือนซานด้านแป้นผิดตกผลนี่มาโอเคอยู่บ่
โดย
คักอยู่แม่นบ่
โดย
เออ งามพี่น้องเอ้ยว่าง่ายก็อยู่แบบบ้านๆอยู่แบบ บ้านเฮาเลยเนาะ
โดย
ได้ทั้งเฮือนใหม่ได้ทั้งเมียใหม่ก็ทิ้งนี่
ดีใจหลายๆ
<laughs> ดีใจหลายๆ น้องงามนี่ก็ลุงบ่ได้คิดได้ว่าน้องเพิ่นสิมาแบบว่าแบบนี่
โดย
ดีขึ้นเศร้าขึ้นโอ้ยพี่น้องไอ้ผู้เพิ่นชดเพิ่นซอยเพิ่นก็ดีใจเนาะทิ้งเนาะ
โดย
บ่เสียดายเงินว่าง่ายซอยชีวิตคนได้มาคนหนึงนี่ป๊าดตอนแรกลุง บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิอันว่าหน้าแดงหุนๆคือซุมื้อนี่ กินข้าวซุมื้อนี่อิ่มแน่อิ่ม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 แป๊บเดียวเฮ้ยหิวบ่
โดย
ข้าวเดียวหิวข้าวเดียวหิว
โดย
โอ้ยโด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 ย
แถวบ้านหมดบ้านนี่ก็ว่าบ่หายแล้ว
เบิดบ้านนี่เขาว่าบ่มีว่าบ่มีไผว่าหยัง ตายแน่ๆ
โดย
<laughs> โอ้ แต่ว่ามาตอน
เฮาก็ยังเฮาบ่คิดเนาะ
แม่นแต่ลุงก็ยังไม่ได้คิด
มันยานเฮาบ่ทันได้ป่วย มันยาน
เอามันย่านตัวย่านมาทิ้งตอนป่วย
ยาน
ย่าน
จอย
เฮ็ดแบบนี้
เพิ่นย่านวะ
มันยานเออเฮ็ดแบบนี้
ตัวเล็ตัวแลบลิ้นเนี่ยเพิ่นย่าน
โดย
ตัวตัวคิดว่ายังตอนนั้นตัวคิดว่ายัง เอาถามความรู้สึกเลย
เฮาย้านซื่อย้านแบบจอยขึ้นนะ
แล้วก็
โอ้จอยเลยเพิ่นเพิ่นแบบว่าอาการเพิ่น
โดย
ย่านตกใจ
โดย
บ่กล้าอยู่น้ำใกล้ปานไหน
มันว่า
โดย
บ่กล้าอยู่ใกล้ปานไหนเนาะโอ้
มันยานผีกระสือนั่นแหละ
อ่า ฮะ
มันยานคอยเป็นผีกระสือนั่นแหละ
อ๋อย่านเมียเป็นผีกระสือ
กูเฮ็ดปากแบบนี้
เอาไพ่สีบัวญาติเนาะทิ้งเนาะจอยๆแล้วไปที่นี่จอยๆบัดมาแลบลิ้นเสีย
โดย
แบบคืออยากเขานี่ที่ทิ้งบ่ไหวแล้วนะทิ้งเนาะ เออสุดท้ายก็ ดีเศร้ามาจนได้ ลักๆเลยตอนนั้นมากินยาเนาะมันมาแต่เชโปนกลับมาลุงมาตามมาตอนนั้นก็ยังไออยู่เนาะนางเนาะ
โอ้ย
โดย
ยังไออยู่พี่น้องเอ้ยยังไอแห้งเลยที่นี่
หลาย
ลุงกับบ่จักความสิเฮ็ดบ่จักความสิเฮ็ดเอ้า อ่าเฮ็ดคิดยังบ่ออก
ยาแบบ ยาตลาดก็ยังบ่
ยาตลาดคิดเอาบ่อยู่
บ่อยู่
โดย
ยาตลาดเอาบ่อยู่ที่นี่ลุงก็เลยมาคิดเห็นตอนอยู่กักโตอยู่โควิดตอนนั้นกักโตเพิ่นเพิ่นคือเข้าคุกนี่เด้เพิ่นกักโตไว้ เพิ่นกักโตโควิดเพิ่นยันโรคแพร่อันนี้นะน้องละ อ้ายนะเป็นไอบ่มียากินก็เลยขุดหากไม้นี่มาต้ม ต้มเลยใส่น้ำผึ้งหน่อยนึง เซาเซาคักเซาได้ดีแต่ว่าอันนั้นน่ะเฮายังว่ามันมันเป็นบ่ได้แห้งเนาะ
เออชามาช็อก
แต่น้องน้องเพิ่นนี่เพิ่นเป็นแห้งคักอ่าน้องเป็นเป็นแห้งมาก็ไอแฮกแฮกอีกพี่น้องเอ้ยลุงก็เลยว่าโอ้ยเบิดเลือดอีกแล้ววันนี้ว่า พอพ่อตัวนี้เข้าไปนี่หน้าแดงหุนๆโดยโดย
โดยโดย
เพิ่นไอเลือดล้างมาจากจากปีแล้วงามตัวกี้งาม
อันนี้แหละ อันนี้
ตัวไอเลือดล้างมาจากปีแล้วนะ
บ่ฮอดปี
บ่ฮอดปีฮอดบ่ปี
บ่
บ่ฮอดปีฮอดบ่สี่ห้าเดือน
โดย
ประมาณนั้นเนาะ
โดย
อ่าไอ
ตาเป็นเจ็บนี่แหละจะเป็นไอ
โดยโดยโดยเป็นไอได้เจ็บมาแล้วนี่เนี่ยกินยายังกับบ่เซา
โดย
ยาแพทย์ก็ยังบ่เอาบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
บัดสิมาอยู่มาพ่อยายำยุบ พ่อยายำยุบกับน้ำผึ้งเนาะทิ้งเนาะ แก้วเดียวเท่านั้นบ่น้ำผึ้งก็ได้ที่เอามาให้น้องเพิ่นกินนะ
โดยแก้เดียว
แก้วเดียว
โดย
จอดเลย ต้มจักหม้อแต่เจ้าคิดว่าจะต้มจักหม้อตอนน่ะ
ได้หก
หกหม้อ
โดยเอาใส่เทื่อละน้อยนะ
อืม อืม
บ่ได้ใส่หลาย
ใส่น้ำผึ้งนะบ่
โดย
ใส่เท่าน้อยๆ ให้มันมีรสตัวตอนจะกินตัวรสชาติหวานบ่นะ
หวาน
รสชาติหวานๆแม่นบ่
หวานหอม
หวานหอม
โดย
มันหอมกินนะเนาะกินหากไม้เนาะ
โดย
แล้วผสมกับกินน้ำผึ้งบัดนี้กระทิงลองซิมมึงอยู่บ่
บ่
บอกพี่บอกน้องนะไผเป็นไอเลยมาเอาสูตรน้ำข่อยนี่ว่าจังซี่บ่ยากว่านี่นะบอกรถ
บอกแล้ว อะไรก็เจ็บบอก
อ่าบอกรถมาสูตรน้ำข่อยนี่มาสตั้งค่ายเอาว่าจังซี่สามพันก็เอาดอกว่าจังซี่ เดี๋ยวค่อยเอายาให้ว่าจังซี่เด้อ อันนี้นี่คือแบบว่ามันใช้ได้ผลนี่ดีได้ทิ้งเลยอ่าตะกี้กับลุงก็ได้ยินแต่พ่อแม่เพิ่นบอกนะว่าอ่าคันเป็นไอแล้ว ที่จริงเฮาบ่ต้มก็ได้
โดยโดย
อ่าเฮาเฮาขุดๆมาได้ล้างสะอาดเนาะล้างสะอาดเลยเฮามา
ทำให้เกาเลย
จิ้มน้ำผึ้งนะทิ้ง
ตะกี้อ่ะมันอยู่
แปลว่าเฮาจับน้ำผึ้งเลยเคี่ยวย่ำว่าง่ายครับย่ำก็กินก็ได้ย่ำเลยย่ำทั้งหากย่ำหากมันนะนะย่ำหากมันได้ว่าสมมุติเฮาบ่ได้ต้มเนาะสมมุติเฮาไปป่าไปหยังสินะเฮาก็อ่ามีน้ำผึ้งแล้วก็จ้ำจ้ำน้ำผึ้งแล้วเคี่ยวย่ำย่ำย่ำกินแต่น้ำมันกลืนน้ำมันกิน
โดย โดย
อ่าดีคือกัน
ดี
โดยแต่ว่าอันนี้นี่ต้มข้นเติบได้เนาะว่าง่ายเนาะต้มหม้อหนึงจะแก้แก้วเจ้าเจ้าคิดว่าหม้อหนึงฮอดบ่สองสามแก้ว
สองแก้ว
สองแก้วเออ
เป็นดับสีน้ำเลยเนาะ
เนอต้องแบบนั้นต้องน้ำให้น้ำดำปีปี้เลยกินในหอมแซ่บจริงครับ
โดย
หน้าแดงนุ่นๆ
<laughs>
<laughs> ประมาณโบโบกี่มื้อเนาะโบกี่มื้อก็หายเลยบ่
โดย
ตั้งแต่ลุงมาบอกตอนนั้นก็ฮอดบ่อาทิตย์หนึงจังเช้า
บ่ฮอดได้แล้วหกมือเจ็ดมือก็
บ่
หายเลย
โดย
เออกินข้าวแซ่บดีปันยังบัดนี่
แซ่บ
เออโดยโดยบ่ได้คิดเลยพี่น้องว่าเพิ่นครอบครัวเพิ่นสิกลับมาสมบูรณ์อีกคิดเบิ่งอะไรผัวจนย่านเนาะนางเนาะ
โดย
คิดเบิ่งว่าผัวจนย่านชั่วมื้อนี่ผัวย่านชั่วมื้อผัวย่านเมียไปมีผู้บ่าวชั่วมื้อนี่ มาทิ้งไปเฮ็ดงานจีนนี่งามอยู่บ้านโอ้ยสิไปหาผู้บ่าววะแน่นอนลูกเนาะโอ้ยคุณน่ะโอ้ยอ่าไปห้องหมอเด้ให้จะว่าพี่น้องเอ้ยให้คือเพิ่นเพิ่นเป็นอื่นนี่แม่เพิ่นตอนนั้นอ่าพาแม่เพิ่นเข้าห้องหมอใหม่ๆเนาะ
โดย
ป๊าดให้แบบสุดๆเลยพี่น้องเอ้ยอ่าให้พี่ลึกพี่ล่ำบ่จักคมสิเว้าให้จังใด
อันนี้หนึ่ง หนึ่ง
อ้วนขึ้นหลายอันนี้ก็เนาะกินเก่งบ่ทิง
<laughs>
เออหลาย
กินเก่งคือกัน
โดย
อืมอันว่าคันว่าอ่าเพิ่นใหญ่จังน้อยได้เฮาก็อันว่าเอาข้าวอิหยังต้มข้าวฮู้จักอยู่ว่าวิธีเฮ็ดต้มข้าวสารเฮานี่ต้มข้าวสารต้มให้มันเปื่อยๆแล้วก็ตุกะเอาผักใส่ผักตำลึงฮู้จักผักตำลึงบ่ผักที่เด็กน้อยกินได้น่ะ
มาตำแหน่ง
ผักตำลึงตำลึงตำลึงพวกผักพวกนี้
บ่ ผักก็อยู่ในน้ำเซพุ่น
บ่นะอยู่ในหัวในอย่างนี้ก็มีนะผักที่มันมันบ่ได้ขมนะนางผักหยังก็ได้ผักที่ว่ามันบ่ขมน่ะผักบุ้งผักหยังก็ได้แต่ต้มใส่กันแล้วก็
โดย
มาใส่เกลือใส่ใส่แป้งนัวให้น้องเพิ่นกิน
โดยโดย โดยโดย
โดย
เฮาบ่พาให้กินข้าวเม็ดได้เพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่เฮาบ่ต้องซื้อข้าวกล่องมาแล้วใหญ่ซำนี้แหละบ่ต้องให้กินข้าวกล่องก็ได้
โดย เออนี่
โดย
เฮาต้มข้าวต้มข้าว
นี่
อันนี้กินข้าวเม็ดหรือกินข้าวหยังนี่
เข้ากอกนี่เลย
ข้าวกล่อง
โดย
ข้าวกล่องนำอ่าอันจักเดือนได้ตอนนี้
แปดเดือนเก้าเดือน
โอ้ยแปดเดือนเก้าเดือนแล้วพอละข้าวต้ม
ต้ม
ลูกอ้ายก็กินข้าวต้มคือกันเฮาต้มข้าวให้เพิ่นข้าวเจ้าก็ได้มีบ่ข้าวเจ้า
มันบ่ได้ซื้อ
อ่าแบบว่าเขาต้มมันต้องต้มลายนะข้าวเหนียวก็ได้นะต้มเทื่อละกำเทื่อละอันนี้เดี๋ยวเขาก็ปะไว้เดี๋ยวก็ฮอดยามมันก็อุ่นให้เพิ่น
นี่แหละเออ เลยนะ
โดย
มันจังกินง่ายโอ้ยแซ่บพร้อมมักพร้อมเล็กน้อยนี่มักกินเขาก็ใส่พวกผักพวกหญ้าคันมีพวก
ประมาณ สมมุติว่ามันกินมันมีแบบคือติดคอมันหากตลอดกินเจ้าเออคือว่าเจ้าเออ
กินข้าวเจ้าบ่
อืมข้าวเจ้าเออเจ้า
อ๋อบอกง่ายว่าคืออันอันนี้
มันหากตลอดเลยกินเนี่ยว่ามันบ่เคยกิน
บางเทื่อ บ่บ่บ่มันเพิ่นฉันได้เคย
มันเป็นคนแนะนำไปแนวจะพูดตัวอย่าง
ไม่ว่าเพิ่นมันต้องใส่น้ำต้มต้มใส่น้ำ อันนี้ตัวให้กินแบบ
ใช่
ตัวให้กินแบบใดให้กินแบบ อ่าหุงมานี่บ่
โดย
หุงมาแล้วให้เพิ่นกินเลย
โดย
บ่เฮาต้องต้ม ต้มให้มันมีน้ำน้ำไปใส่น้ำผสมน้ำน้ำ ต้มผสมน้ำอะไรก็อันว่า ให้น้องมันกินสมมุตินี่กินน้ำยังสมมุติเจ้าน่ะกินน้ำยังสมมุตินี่
กินธรรมดา
น้ำบาดาลนี่บ่เอามาแล้วก็ให้มันตกตะกอนก่อน
โดย
ตกตะกอนแล้วเฮากะไว้เก็บไว้จักคืนหรือสองคืนให้ออกซิเจนมันมีก่อนนะเฮาจังกินมันรสชาติมันสิ มันสิแซ่บอยู่ดอกคันว่าเฮาคันเฮาสูบขึ้นมาได้เฮากินเลยนะมันบ่แซ่บ
โดย
น้ำนี่เฮาต้องปะไว้หรือว่าหนึ่งคืนถึงสองคืน ปะไว้ในคุในหยังกระถังหยังก็ได้นะนะ
โดย
ออกซิเจนในอากาศมันลงไปแล้วมันก็สิมีออกซิเจนแหละมันก็รสชาติมันก็สิเปลี่ยน
โดย
คันเฮาสูบขึ้นมาเนี่ยเฮากินด้วยมันเค็มมันส้ม
โดย
แม่นบ่
โดย
โดย
เค็มบ่เค็มหรือส้ม
ชม
ส้มแม่นบ่นั่นแหละเพราะว่ามันบ่มีออกซิเจนน้ำมันอ่าน้ำมันยังว่าไงคือน้ำมันตายอยู่มันอยู่พื้นดินมันตาย
ทำข้างกล้วยไง
หมายว่าอันนี้ คุณ อันนั้นบ่รอดชีวิตมานะ ซุมนั้นบ่รอดชีวิตนะ
บ่อันนี้มันไข่นะ
อ๋อตัวนี้ไข่แล้ว
โดยมันออกที่ไข่
อ๋อไปไข่เพิ่นอันนี้อันนี้ไก่ตัวนี้ก็ซื้อมาบ่
ไข่ โดย
อันบ่จันซื้อมาน่ะบ่
โดย
โอ้
เนี่ย
โดยโดยโดยเอายังเกลือนะเอายังเกลือเอายังเกลือเท่า
เอาหานะ
หัวอาหาร
โดย
เออที่จริงนี่เขาก็ ปรับปรุงน้ำกล้วยต้นกล้วยอ่อน
โดยครับ
มา ซับซับซับใส่หัวอาหารผสม
โดยอันนั้นแหละครับ
ปั้นใส่กันแมนกล้วยก็ลายอยู่กล้วยพอเจ้าว่ากล้วยไผ่
บ้านอะไรนะ
อ๋อกล้วยข้าเจ้า อ่าเขาเอานอน้อยมันบ่เป็นอย่างเนาะแบบว่าเขาเขาตัดนอน้อยมัน
โดย
เพราะว่า
แต่หัวไอ้ขึ้นที่หนาไอ้
กล้วยมันขึ้นหลายมันก็บ่ได้นี่
หนาไอ้อันก็เขาวิอ่ะ
เอาอยู่ในพุ่นดอกมาเอา
ฮะ
เอาในพุ่นดอก
อันนี้กล้วยนะบ่
โดย
เอาลูกมันพูดน้อยๆนั่นบอก
มาพี่มาเอางามเอาเอาลูกเจ้าจับลูกเจ้าเดี๋ยวลุงสิไปอันบอกกันกระทิ้งเห็ดมึงโทษโทษโทษน้องหลามึง เอาไม้มาพี่มา เอ้ยเอามีดมาเจ้าน่ะมึงมาพี่ใช้มีดนะ หามีดมา
ยืน
อ่าโอ้มา นั่นแหละนั่นแหละมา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 ไปอยู่ไสอยู่ไสเบิ่งว่าแต่เป็นกล้วยนะอันว่าอันนี้นะโอ้มาสอนวิชาเพิ่นอันว่าเลี้ยงไก่น้ำเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลุงเคยเลี้ยงอยู่กาฬสินธุ์ตอนนั้นเฮือนครัวบ่นี่น้อง
โดย
เฮ็ดดีๆเด้อบันไดนี่เด้อ
โดย
ตกมาหั่นกับพอแห้งอีกแหละนี่อืมนี่เด้ทางนี้เบิ่งเบิ่งโดย
อุ้ยนา
นี่เอานี่ก็ได้นี่นี่นี่เอาแบบนี้ทิ้ง
นี่แหละ
เอาเอาต้นสำนี่ก็ได้นี่
ซ้ำนี่บ่
เออเจ้าเจ้าไม่ต้องตัดเด็กตัดประมาณนี้ตัดนี่ประมาณนี้เดี๋ยวมันสิแตกขึ้นมาใหม่เองตัดรถตัดรถ
ตัดตัวนี้เนาะใหญ่นะ
หันตัวไหน
ตัวนี้
ตัวนี้น้อยนั่นแหละตัวนี้น้อยนี่เบิ่งอ่ะบ่บ่บ่เออประมาณนั่นแหละประมาณนั่นแหละเออเดี๋ยวมื้ออื่นมันก็สิโผล่โผล่ขึ้นมาอีกตัวนี้นำเดี๋ยวมันกระต้นมันก็สิใหญ่ขึ้นบ่ต้องเซาะเบิดก็ได้เนาะเซาะเบิดมันก็เบิดหลายเลยบ่บ่เอาเบิดเลยเอาเบิดเลย
หมดเลยบ่
จะตัดเอาแต่ทิ่มแต่ใบมันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออทางนี้อ่าโดยมาพี่บาทนี่สอนวิชาก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ละนี่ละต้นสะอมนี่ก็โอ้ยอ่าผู้บ่มีกินนี่ก็บ่มีแท้ๆนี่เบิ่งพี่น้องเอ้ยมา
บ่ยันไอ้กันควรไก่ไก่
อ่าเดี๋ยวมาเจ้าจับกล้องดูเจ้าจับมานี่มาลงสีซอนเฮากับมานี่เฮาก็จับเฮากับนี่มีดเนาะเฮาก็หั่นใส่กระมังหั่นแบบหั่นบ่ต้องหั่นใหญ่หั่นน้อยๆสิหั่นเจ้าหั่นเอาเบิดเลยก็ได้
โดยโดย
เฮ็ดแบบนี้แหละว่าเจ้าเฮ็ดกะ
บ่หาตามเด้อ
ฮะหั่นหั่นแบบนี้เลยก็เจ้าตำแม่นบ่
โดย
เจ้าคั่นเอาก็ได้บ่ต้องตำก็ได้แบบว่า เจ้าอยากให้มันมุนก็ตำก็ได้ แต่ว่าเฮาคั่นบีบซำนี้ก็ได้แล้ว
โดยโดย
เฮาไปคั่นใส่หัวอาหารเด้
โดยโดย
อ่าสมมุติว่าเจ้าเสียมันกินมื้ออื่นเนาะ
โดย
เจ้าก็ต้องเฮ็ดไว้แต่มื้อนี้
โดยโดย
สมมุติว่าเฮ็ดไว้แต่มื้อนี้เฮ็ดไว้แต่มื้อนี้เนาะเฮาก็ไปมักไว้ในถัง
โดยโดย
อ่ามักมักใส่ในถังไว้สินะแบบว่าอ่าเจ้าก็หั่นหั่นไว้สินี่แหละหั่นแบบนี้คือลุงว่านี่แหละ
โดยโดย
หั่นแล้วก็เจ้าก็ใส่คุเอาหัวอาหารใส่
โดย
คันว่ามีข้าวหนึ่งเขาก็เอาข้าวหนึ่งผสมกัน
โดยโดย
มันจะประหยัดต้นทุนเขาเอากล้วยใส่ลายเนี่ยก็หัวอาหารแล้วก็มีข้าวเขาก็มักไว้ใส่ใส่ถังไว้ใส่ถังแบบนั้น
โดยโดย
มื้ออื่นมาเขาก็เกลือ
โดยโดย
คันสมมุติว่าเขาเฮ็ดมื้อนี้แล้วเขาให้กินเลยแหละหัวอาหารมันมันยังบ่ทันได้เข้ากันนะทิงมันยังบ่ทันได้เข้าเนื้อเข้าหยังกันแล้วมันสิเอ่อเพิ่นสิเลือกกินนะว่าง่ายต้นกล้วยเพิ่นก็บ่กินแหละก็หัวอาหารเพิ่นสิกินสินะมันก็เลยแบบอันนี้เขาต้องให้มันเข้ากันก่อนเป็นเนื้อเดียวกัน
โดยโดยโดย
เจ้าตำเอาบ่
โดย
ตำเอาก็ได้ตำใส่ครกนั่นแหละวะ
โดย
เออหั่นแล้วก็ตำตำแล้วก็มาผสมหัวอาหารตำใส่กัน
โดยโดย
อ่ามามามาพี่มาพี่มานี่มาเอาอันว่า อันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยนมมามีนมกับอันว่า อันนี้ให้น้องเพิ่นก่อนอ่าเด้อมันนี่ก็ได้ ใส่เนาะมีแต่หน่อไม้ทางนี้ก็ได้ดีโอ้โอ้เอาน้องอะอ่าใส่แล้วมาที่นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งทางนี้ทางนี้เอามาไป
มีเข่าละ
ได้ทั้งน้ำปลาได้ทั้งเกลือเกลือนี่แหละมันคักแล้วบายให้น้องโชคดีหนึ่งข้าวฮ้อนๆแล้วก็บายกินนอดพุ่นแม่กับลูกเพิ่นบ่ต้องกินกับหยังกินข้าวกับเกลือแหล้ว <laughs> ต้นกล้วยนี่เขาตัดเอาโลดแบบว่าแบบว่าต้นกล้วยนี่เขาตัดเอาต้นใหญ่มันก็บอกง่ายว่ามันสิออกหมากแล้วเขาบ่ต้องตัด
โดย โดยโดย
ต้นน้อยนี่เขาตัดแล้วประมาณอาทิตย์หนึงมันก็สิโป่งขึ้นอีกมันบ่ได้ตายเด้น้องเอ้ย
บ่
มันบ่ตายเขาก็ตัดใหม่สินะ
โดย โดยโดย
ตัดประมาณจักสามเทื่อแล้วเขาปล่อยเลยวันนี้บ่ต้องตัดตัดต้นอื่น
โดย โดยโดย
คันตัดต้นเดียวนี่คือว่าต้นหนึ่งตัดประมาณจักสามเทื่อ
โดยโดย
ให้มันใหญ่แล้วเขาจังตัด
โดยโดย
กะว่าเงามันใหญ่แล้วเงามันซ้ำนี่เงามันซ้ำนี่แล้วเขาเซาตัดเงามันซ้ำต้นหมะฮุ่งนี่
โดยโดย
คันว่าว่ามันกะว่ามันสิเป็นสาวแล้วเขาก็ปล่อยมันขึ้นเลยบัดนี้มันสิเป็นลูกเอง
โดยโดย
รู้เลย
ก็ถือว่าโอเคเนาะตัวนี้ก็ถือว่าซื้อมาบ่ตัวนี้ก็ได้
<laughs> ขอข่าว
ของเขาบ่
โดย
เออไก่พูดตัวนี้บ่เชิงไก่แม่ตัวนี้นะ
โดยจากละ
<laughs> เออ <laughs> เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยเอาฉะนั้นลุงมือป้าได้เด้อเด้อ
โดยเอาไว้ชื่อนายนะ
อยู่ดีมีแฮงมาที่นี่พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายมาที่นี่มีแต่
โดย
อ่าคือลุงว่าอะไรจำให้แม่นยาคุมน่ะกินให้มันถึกเวลา
เอา
อ่ากินยาคุมถึกเวลาแล้วก็อ่า
เยอะเลยเอามาหน่อย
มีน้องก็ถือว่า
นะ
โอเคเลยล่ะมาเด้อเอาเมื่อป้าได้ได้บัดนี้ได้ยังไงก็อยู่ดีมีแฮงได้อน้องเด้อโดยเจ้าเจ้า
โดยเอาขอบใจหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ โชคดีโดย
อ่า โดยกระทิงก็ยังอวยพรบ่เก่งอยู่พี่น้องเอ้ย
ใจหลายๆเอาไปอวยพรด้วย
อ่า
มากะยาน
โดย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 ไปไปไปดูเมื่อเดี๋ยวลูกหลานเด้อ
ไป เลยเอา
เอา
เอาขอบใจเด้
สบายด
อโชคดีมีแฮงเด้อ
ีโดยโดยโดยมาเยี่ยมมายามทั้งครอบครัวเพิ่นสมบูรณ์แบบพี่น้องมานี่นะ
เด้อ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 เอาไปอวยพรเลย
นะโดยโดย
เอ้ยให้อวยให้อวยพร
ให้อวยพร
ได้
เอาชื่อเป็นยังคือนิ่งกันมาที่นี่
เอออวยพร
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมีแต่คนบ่เก่งเนาะจังได๋ก็โชคดีสบายดีนี่ก็ชุดๆเลยเนาะนางนะ
โดยขอบใจหลายๆโดย
โดยเอาเอาเอาลุงกับมีหยังมาฝากพวกหลานมีแต่อ่าถุงยังชีพพี่น้องเอ้ยฝนตก จำบ่ได้เด้อบ่ตอนมาอยู่โรงหมอน่ะบ่เอาไปแล้วไปแล้วบ่อยากได้ยินเล็กน้อยให้อ่ะสบายดีน้องหล่ะอ่ะโดยสบายดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาอัปเดตอาการเพิ่นโอ้ได้ยาดีจากลุงเฮิมว่าซั่นว่ามิดชะม้อยเซาไว้ปานหยังพี่น้องเอ้ยจังพ่อจังบ่มีแถวนี้เนาะตะกี้นี่เกิดเต็มเต็มอยู่อ่าต้นหญ้ายุบพี่น้องหรือว่าฝั่งไทยจะเพิ่นเอิ้นอ่าหญ้าหยังเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องลุงก็มาเยี่ยมมายามทั้งน้องงามจังได๋ก็ฝากขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องอ่าที่เข้ามากดติดตามไปรับชมช่องลุงเฮิม Channel ด้วยดีเสมอมาจังได๋ก็ขอให้ เอฟ ซี หรือว่าพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนจงมีแต่ความสุขกายสบายใจความเจ็บใจความไข้จะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาลำลำรวยๆทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดีพี่น้อง